สู่บรรยากาศของการทำงานในช่วงอาทิตย์สุดท้ายก่อนที่จะมีวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์นะครับบรรดารัฐมนตรีต่างๆวันนี้เขาก็ไปประชุมกันที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยเช่นเดียวกันประเด็นสำคัญวันนี้ก็คือการที่นายกออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากที่เมื่อวานไม่ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว
ค่ะ ค่ะ
พูดเรื่องหลักๆก็คือเรื่องของมาตรา สี่สิบสี่ แล้วก็เรื่องของที่โหรวารินทร์ออกมาทำนาย
อืม
ว่าเอ๊ะนายกคนนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะอยู่ไปอีก สองสาม ปี
ค่ะ
นายกถึงขนาดบอกว่าพลโหรวารินทร์ไม่ควรพูดอะไรแบบนี้เพราะไม่เกิดประโยชน์
แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ออกมาฟาดงวงฟาดงา กรณีที่ผู้สื่อข่าวไปถามถึงการคิดจะปลดพลเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งก็ตามสไตล์แกแหละก็ให้สัมภาษณ์ด้วย น้ำเสียงที่ค่อนข้างดุดัน
ก็ถือเป็นเรื่องปกติไปแล้วเป็นโอกาสที่ยากยิ่งที่จะเห็นนายกคุยกับผู้สื่อข่าวดีๆ
เออ ค่ะ
ครับไปดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้แถลงข่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่ายังไม่มีแนวคิดจะปลดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพราะที่ผ่านมายังทำงานและมีผลงานที่ดีมาโดยตลอดนะครับสามารถจับกุมคนร้ายได้หลายคดีอย่างไรก็ตามหากไม่ทำตามนโยบายจะสั่งปลดทันทีเช่นกัน
ค่ะ
ส่วนเรื่องการพิจารณาลงโทษข้าราชการที่ทุจริตจำนวนกว่าหนึ่งร้อยรายชื่อก็อยู่ระหว่างการรวบรวมและจัดกลุ่มโดยแต่ละกระทรวงก็กำลังตรวจสอบอยู่ทั้งนี้ก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกคนเมื่อผู้สื่อข่าวได้ถามถึงเรื่องที่นายวารินทร์บัววิรัตเลิศหรือว่าโหนคมชระบุว่านายกอาจจะต้องอยู่ยาวเกินโรดแมปก็คืออยู่ไปสามปีนะครับพลเอกประยุทธ์บอกไม่ทราบต้องไปถามโหรวารินทร์ตนเองไม่ได้อยากอยู่ยืนยันว่าจะเดินตามโรดแมปที่วางไว้แล้วก็ได้แจ้งให้โหรทราบแล้วว่าอย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้เพราะไม่เป็นผลดีครับ
ใครบอกจะปลดอ่ะ ก็ข่าวจากไหนล่ะผมไม่ได้เป็นคนปลดใครจะใครเป็นคนปลดใคร นายกหรือเปล่า ใช่ไหมอำนาจนายกเปล่า เออก็นายกไม่ได้ปลดอ่ะจบยัง ยังไม่คิดจะปลดด้วยยังไม่มีความผิดอะไรเลยนะเขาก็จับกุมดำเนินคดีตามนโยบายได้ตลอดนะจะไปเอาเรื่องโน้นเรื่องนี้มาพันกันไปมั่วหมดไม่เอา เอางานของเขาว่าเขาทำได้เปล่าวันนี้เขาทำได้ไหมก็ทำได้ มีคดีความไหนเขาก็จับได้เคลียร์ที่โน่นที่นี่ค้ามนุษย์เขาก็จับได้ข้าราชการตำรวจตำรวจเกี่ยวข้องเขาก็จับมา แต่ผมจะปลดเขาทำไมล่ะ ไม่ทราบก็ไปตามโหรเนี่ย ผมก็มีรถโรดแบบของผมท่านมีความเห็นก็ของท่านนี่ผมบอกแล้วอย่าพูดเลยส่งข่าวไปแล้วล่ะอย่าท่านก็ไม่พูดแล้ว คือมันไม่ได้ช่วยอะไรผมแล้วผมก็ไม่ต้องไป อะไรล่ะทำตามท่านทุกเรื่องไม่ใช่นะ ผมเป็นผมใช้สติปัญญาที่ผมมีอยู่เนี่ย กับความร่วมมือทุกคน
ปฏิเสธข้อเรียกร้องของแกนนำกลุ่มนปชด้วยนะครับที่ขอให้เปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนคดีสลายการชุมนุม สิบ เมษายน ห้าสาม ที่มีผู้เสียชีวิตในระหว่างการชุมนุมช่วงเดือนเมษายนพฤษภาคม ปี ห้าสาม เก้าสิบเก้า ศพโดยยืนยันว่าทำไม่ได้เพราะทุกอย่างอยู่ที่เจ้าพนักงานสอบสวนและต้องทำไปตามหลักฐานขณะที่เรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญนายกยืนยันว่าไม่ได้มีการตกลงผลประโยชน์ใดๆกับพรรคเล็ก เนื่องจากการร่างรัฐธรรมนูญต้องระวังไม่ให้ซ้ำรอยเดิมส่วนจะทำประชามติหรือไม่ยังไม่ขอคิดแต่จะไม่มีการเอาร่างเดิมมาใช้แน่นอนเพียงแต่จะนำรัฐธรรมนูญเก่าก็คือปี สี่สิบ และ ห้าสิบ มาปรับให้เหมาะสมเท่านั้นครับเรื่องของโหรวารินทร์ถ้าจะว่าไปก็มีการทำนายทายทักเกี่ยวกับเหตุบ้านการเมืองพูดถึงเรื่องของตัวนายกเนี่ยมาหลายต่อหลายครั้ง
ค่ะ
ถ้าติดตามกันก็จะทราบกันนี้ว่ามีความใกล้ชิดกับบรรดานายทหารโดยเฉพาะยิ่งสายบูรพาพยัคฆ์
อืม
ทำนายเรื่องของนายกว่าจะมาจากตัวอักษรตัวย่อสอเสือปลอปลาพูดกันมาตั้งแต่สมัยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินยังอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็มีทั้งถูกบ้างผิดบ้างไปตามไปตามช่วงเวลานะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือล่าสุดที่บอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยน่าจะอยู่ยาวเกินโรดแมปว่าไป
ค่ะ
สองถึงสาม ปีนู่นจนมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์หลายหลายภาคส่วนก็แสดงความเป็นห่วงว่าถ้าจะอยู่ยาวต่อเนี่ยจะอยู่อย่างไรจะอยู่ด้วยวิธีไหนและประชาชนจะยอมรับได้หรือไม่จนวันนี้นายกก็ออกมาบอกว่าให้หยุดเถอะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะหยุดได้นานแค่ไหน
ค่ะ คือคำทำนายของโหรเนี่ยอาจจะเป็นผลดีกับนายกนะคะว่าให้อยู่ต่ออีก
ครับ
สองถึงสามปีแต่ว่านายกอาจจะเกรี้ยวกราดเพราะว่าเพราะคำทำนายนี้แหละทำให้ถูกจับตาแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ทำให้ตัวเองรู้สึกหงุดหงิดเออ
ครับ เออใช่ อืมใช่เป็นไปได้
นะอาจจะเพราะเหตุนี้แหละเพราะนักข่าวชอบไปซักไง
แหวกหญ้าให้งูตื่นหรือเปล่า
อยู่ดีๆไม่ว่าดีนะคะหาประเด็นมาให้รู้สึกหงุดหงิดอีกแล้ว
ครับ